บทสวดรัตนสูตรบาลี ยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิกเข สัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อโทปิสักกัจจสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมทสัพเพ เมตตังกโรธามานุสิยาปชายะ ทิวาจรัตโตจหารันติเยพลิง ตัสมาหิเนรักขถาอปมัตตา ยังกินจิวิตังตัสมาหิเนรักขถาอปมัตตา อิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นันโนสมังอธิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทธตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยทัชคาสักยมุนีสมัยโต นะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิ อิทัมปิธัมมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเศโธปริวัณณยิสุจิง สมาธิมานันตริกัญญามาหุ สมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิทัมปิธัมมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิ โนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสสาวกา เอเตสุธนานิมหพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
บทสวดรัตนสูตรแปลไทย เหล่าภูตทั้งหลายทั้งที่อยู่ณภาคพื้นก็ดีทั้งที่อยู่ในอากาศก็ดีที่มาชุมนุมกันอยู่ณสถานที่นี้ก็ดี ขอหมู่ภูตทั้งปวงนั้นจงเป็นผู้มีใจดีเถิด และเชิญฟังคำสดุดีพระรัตนตรัยอันข้าพเจ้ากล่าวโดยเคารพเถิด ดูก่อนภูตทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลท่านทั้งหลายทั้งปวงจงฟังข้าพเจ้า ขอท่านทั้งหลายจงกระทำเมตตาจิตในประชาชาวมนุษย์เถิด ซึ่งเขาทั้งหลายทำเทวตาพลีอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน เพราะเหตุนั้นแลท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทช่วยคุ้มครองรักษาเขาเหล่านั้นด้วยเถิด ทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือในโลกอื่น หรือรัตนะอันใดอันสูงค่าในสวงสวรรค์ ทรัพย์หรือรัตนะนั้นๆที่จะเสมอด้วยพระตถาคตเจ้าไม่มีเลย ข้อนี้จัดเป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระพุทธเจ้า ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด พระศากยมุนีเจ้าทรงมีพระฤทัยดำรงมั่นได้บรรลุธรรมอันใดเป็นที่สิ้นกิเลสเป็นที่สิ้นราคะเป็นอมตะอย่างแท้จริง สิ่งใดๆที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นย่อมไม่มี ข้อนี้จัดเป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระธรรม ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทรงสรรเสริญสมาธิว่าเป็นธรรมอันสะอาด บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าสมาธิเป็นคุณธรรมอันให้ผลโดยลำดับสม่ำเสมอ คุณธรรมอื่นที่เสมอด้วยสมาธินั้นย่อมไม่มี ข้อนี้จัดเป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระธรรม ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด บุคคลเหล่าใดนับเรียงองค์ได้เป็นแปด นับเป็นคู่ได้สี่คู่อันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว บุคคลเหล่านั้นเป็นสาวกของพระสุคตเจ้าเป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน ทานทั้งหลายที่บุคคลถวายในท่านเหล่านั้นย่อมมีผลเป็นอันมาก ข้อนี้จัดเป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระสงฆ์ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด